ผู้ส่งผู้ตัดสิน อาจารย์อารีรัตนจันทร์ และผู้บรรยาย อาจารย์มณฑลเหมือนดี ทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ
สวัสดีครับ ในสนามเทคบอลนะครับจะเป็นการแข่งขันประเภทคู่ผสมนะครับระหว่าง ลำปางนะครับทีมลำปางในชุดสีฟ้านะครับกับ ชลบุรีนะครับ ชลบุรีนี่ก็ ทีมมดนะฮะนำมา นักกีฬาทีมชาติเลยนะฮะ <laughs> ในการเล่นประเภท คู่หรือคู่ผสมนะครับก็ จะมีกติกาที่ เพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงนะครับก็คือจะต้องมีการสลับกันเสิร์ฟและสลับกันรับนะครับ ถ้าทีม A นะครับ A1 เสิร์ฟนะครับทีม B ก็จะเป็น B1 เป็นคนรับนะครับ พอรอบต่อไปนะครับ B1 นะครับเสิร์ฟ A2 ต้องมารับนะครับก็สลับกันไปเรื่อยๆนะครับสลับกันไปเรื่อยๆในการตีโต้ข้ามนะครับ จะต้อง ผ่านผู้เล่นนะฝั่งเดียวกันนี่1คนนะครับถึงจะข้ามได้นะครับ ไม่สามารถเล่นคนเดียวข้ามได้นะครับต้องผ่านผู้เล่นอีก1คนนะครับ
ตอนนี้นักกีฬาวอร์มใช่ไหมอาจารย์
ช่วงนี้นักกีฬาจะวอร์ม2นาทีนะครับ2 นาทีนี้วอร์มด้วยกันทั้ง2ทีมเลยนะครับ
2 นาที
ในการเล่นประเภทคู่นะครับในการเล่นบอลที่1หรือบอลที่2นะครับผู้เล่น สามารถ ตามเข้าไป นำลูกหรือว่าเตะลูกนะครับเอากลับมาให้ผู้เล่นอีกคนหนึ่งในฝั่งตัวเองได้นะครับเพื่อที่จะตีโต้กลับไปในครั้งที่2หรือครั้งที่3นะครับ สำหรับการเล่นเทคบอลนะครับโดยเฉพาะประเภทคู่หรือคู่ผสมนะครับจะต้องจดจำท่าตีโต้ตัวเองให้ได้นะครับ ว่าในรอบนั้นตัวเองตีโต้ไปด้วยอะไรนะครับ พอ อีกฝั่งตรงข้ามตีโต้กลับมานะครับรอบต่อไปเราจะไม่สามารถตีโต้ในท่าเดิมได้นะครับ เริ่มทำการแข่งขันครับ เสิร์ฟออกไปครับก็จะได้เสิร์ฟบอลที่2นะครับ ลูกนี้เอ็ดบอลนะครับ
เอ็ดบอลคือ
เอ็ดบอลคือลูกที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเล่นลูกไปแล้วถูกขอบโต๊ะนะครับก็จะได้เสิร์ฟบอล ที่1ใหม่นะครับในชุดนั้นนะครับ
นี่ครับเอ็ดบอล
ก็เป็นทีมลำปางได้แต้มนะครับลูกนี้เตะเสียนะครับลำปางได้แต้มนะครับ เสิร์ฟชุดที่3ครั้งที่1ครับลูกออกไปครับจะได้เสิร์ฟครั้งที่2ครับ กลับมาด้วยศีรษะง่ายๆลำปางตั้งมาโดดเตะลูกนี้ ถูกตาข่ายออกไปนะครับเป็นคะแนนของทีมชลบุรี เสิร์ฟชุดที่4ครั้งที่1ครับ เสิร์ฟสวยครับลูกนี้ เสิร์ฟลงไปทัดส่วนโค้งของขอบโต๊ะลูกไม่กระดอนนะครับแม่ลูกนี้สวยงามนะครับ
รับยากเลยอาจารย์
ลูกนี้ยากครับรับยากลูกมันจะเร็วครับ ได้อีกแล้วครับสวยงามครับโอ้โห
ได้
อนาคตไม่ธรรมดานะครับ
สองครั้งติดๆเลยนะครับอาจารย์
2ครั้งติดเลยนะครับลูกเสิร์ฟนี่สวยงาม ก็จะกลับมาเป็นฝ่ายเสิร์ฟของลำปางครับชุดที่1ครั้งที่1ครับ ออกไปครับจะได้เสิร์ฟแก้ตัวในครั้งที่2เตะออกไปครับเป็นคะแนนของลำปาง โดดเตะสลับสวยงามครับเป็นคะแนนของชลบุรี ครั้งที่1นะครับชุดที่3ครับเสิร์ฟออก จะได้เสิร์ฟแก้ตัวในครั้งที่2ครับ เสิร์ฟเคาะไปง่ายๆโดดเตะครับลูกนี้ไม่ผ่านเน็ตนะฮะเป็นคะแนนของลำปาง
เบอร์ 4ชลบุรีครับน้องภูวนาถนะฮะ ที่อาจารย์บอกน้องอนาคตไกลครับเบอร์ 4
น้องภูวนาถนี่ ถ้าจับเข้าแคมป์ซะหน่อยนะฮะโอ้โหอนาคตนี่ไม่ธรรมดาครับไปอยู่กับรุ่นพี่นี่อนาคตสดใสแน่นอน
ครับ
ลูกนี้ออกไปนะครับเป็นคะแนนของชลบุรี กลับมาเป็นที่ชลบุรีเสิร์ฟนะครับพอเปลี่ยนเสิร์ฟก็ต้องเปลี่ยนรับนะครับทีมรับ ลูกนี้โดด ออกไปนะครับ กระโดดเต็มวงเลยนะครับลูกนี้แต่ว่าเตะห่างโต๊ะออกไป เสิร์ฟชุดที่2ครับครั้งที่1ของ ทีมมดนะฮะ ขอเรียกชื่อเล่นนะฮะ ลูกแรกเสิร์ฟเสียนะครับจะได้เสิร์ฟครั้งที่2ใน เคาะด้วยศีรษะเบาๆเปิดซ้ายเปิดขวาลูกนี้พักด้วยศีรษะพิมมดยังเก็บได้ผู้วนาถเหยียบเลยลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะ
สวยงามครับ เทคบอลที่ใช้กรรมการกี่ท่านครับอาจารย์
4 ครั้ง
สี่
จะได้เสิร์ฟบอลที่2นะครับแก้ตัว เอาละครับลำปางตั้งลำแล้วลูกนี้เคาะด้วยศีรษะ พี่มดตั้งซ้ายตั้งขวาผู้วนาถหวดเข้าไปไม่ลงโต๊ะครับลูกนี้โอ้โหน่าเสียดาย
ถ้าลงโต๊ะนี่คงโอ้โห
เราเล่นสไตล์ทีมชาติไทยนะครับที่ไปเล่นชิงแชมป์โลกนะฮะสไตล์เทคบอลเราจะเล่นลูกหนักนะฮะ ฝรั่งนี้รับไม่ได้แล้วเตะข้ามศีรษะไปเลยครับ
ได้แต่ยืนมองอาจารย์
แต่ลูกเหนียวแน่นเนี่ยของเขาก็ไม่เป็นรองเรานะฮะลูกเหนียวแน่น แต่เราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยครับสไตล์ใครสไตล์มันโอ้โหพักอกครับสวยงาม หลอกจังหวะหนึ่งพักอก
ชลบุรีนะครับ น้องวดิกานะครับ
ถ้าพักไปแล้วนะครับลูกกระดอนบนโต๊ะ2ครั้งเนี่ยฝ่ายรับเสียคะแนนเลยนะครับแต่ถ้ากระดอน3ครั้งให้เริ่มเล่นใหม่นะครับ ถ้ากระดอนโต๊ะ3ครั้งนี่ถือว่าให้เริ่ม เล่นแต้มนั้นใหม่ เตะได้ครึ่งรอบครับเอาละครับ โดดแปะไม่ถึงครับ น้องๆนักเรียนนักศึกษาที่ชมอยู่นะฮะหรือโรงเรียนต่างๆที่สนใจนะครับปีหน้าน่าจะบรรจุแน่นอนนะครับในกีฬานักเรียนนักศึกษานะครับก็เตรียมทีมไว้เลยนะครับ
เตรียมซ้อมได้เลยนะครับ
ฝึกซ้อมไปได้เลย มีเดี่ยวชายเดี่ยวหญิงคู่ชายคู่หญิงแล้วก็คู่ผสมนะฮะ5 เหรียญด้วยกัน โอ้ลำแดนครับลูกนี้เอื้อมไม่ทัน ก็เป็นคะแนนของลำปางนะครับ เสิร์ฟออกไปครับ <laughs> ลำปาง เอาจริงนะฮะเอาจริงๆเลยนี่มาแล้วครับพี่มดว่ายังไงพี่มดโชว์ให้ดูหน่อยโอ้โห แม่ออกไปนิดเดียวครับ หัวหน้าเสิร์ฟ โอ้โหเล่นหนักเลยครับเล่นของหนักเลย
โอ้โห
บอลหนึ่งครับเสิร์ฟเสียจะได้เสิร์ฟครั้งที่สองครับ ในชุดที่หนึ่งครับชุดเสิร์ฟชุดที่หนึ่งครั้งที่สองครับ เสียนะครับลูกนี้เสียเหยียบเส้นเสิร์ฟนะครับ
เหยียบเส้นเสิร์ฟนะครับ
เหยียบเส้นเสิร์ฟนี่เสียเลยนะครับ ชุดที่สองครั้งที่หนึ่งครับก็ยังเสิร์ฟติดเน็ตอยู่นะครับจะได้เสิร์ฟใน ครั้งที่สองครับของชุดที่สอง พอโดยศีรษะครับเอาละครับตั้งมาโอกาสมาแล้วครับโดดเตะลูกนี้แหม่ไม่ลงโต๊ะครับ
เสิร์ฟหม่งนี่ค่อนข้างชัวร์นะอาจารย์
ค่อนข้างชัวร์แต่ว่าทีมรับก็จะรับง่ายขึ้นครับ
อ่า
แต่ถ้าเราเสิร์ฟเสี่ยงในชุดครั้งที่สองเนี่ยมันก็จะเสียแต้มเลย
โอเคก็เลยต้อง
ก็ต้องแลกเอาครับ
ครับ
ชุดที่3ครั้งที่2ครับเสิร์ฟเอาละครับลำปาง สวยงามครับลูกนี้โอ้โหเตะครึ่งรอบครับ สวยงามมากนะรับไม่ทันนะครับทีมชลบุรี
โดนตรงบริเวณโต๊ะที่มันโค้งพอดีครับ
มันโค้งพอดีครับ ส่วนสูงตรงกลางนี่สูงประมาณ70เซนนะฮะ
ครับ
แล้วก็ตรงปลายโต๊ะประมาณ50เซน สวยงามไปแล้วครับเสิร์ฟโดนส่วนโค้งครับลูกจะไม่กระดอนครับฉลับไปเลยรับไม่ทันนะฮะ3ครั้งแล้วนะเห็นติดติดกัน อีกแต้มเดียวเกมนะฮะอีกแต้มเดียวเกม เป็นลำปางเสิร์ฟครั้งที่1นะครับที่เนี่ยออกไปจะได้เสิร์ฟครั้งที่2เอาละครับเอาชัวร์ๆลูกนี้ภูวนาถโอ้ยไปยังไงครับไม่ล้ำแดนนะครับ ภูวนาถตั้งซ้ายเข่าขวามาพี่มดแก้ด้วยเข่ากระดอนเอาละครับเล่นต่อได้ ออกไปครับก็เป็นอันว่าทีมชลบุรีครับชนะไป
ครับผม
นะครับในการสาธิตประเภท คู่ผสมนะครับขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับ
ครับผม ก็จบไปนะครับเป็นการสาธิตนะครับกีฬาเทคบอลคู่ผสมนะครับ วันนี้สาธิตก็เป็น1เซตนะครับต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับ